เราเจ็บป่วยเพราะอะไร เราอาจจะบอกว่าสาเหตุที่เราเจ็บป่วยหรือว่าไม่สบายนั้น อาจจะเกิดจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเกิดจากการที่เรารับประทานอาหารไม่ดี แต่ในความเชื่อทางเรื่องกฎแห่งกรรม กล่าวเอาไว้ว่า การเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือว่าทางใจนั้น เกิดจากการที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือว่าเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าเราจะเจตนาหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นไม่ว่าเราจะตีสุนัขหรือแมวเพราะความสนุก หรือว่าจะทรมานสัตว์เพราะความสนุกของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นบาปกรรม ยิ่งทรมานมากก็จะยิ่งเป็นกรรมหนักมาก ซึ่งเป็นที่มาของอาการเจ็บป่วยของเรา บางคนนั้นเคยทำกรรมโดยการโยนหมาแมวลงไปในน้ำ ไม่ให้มันขึ้นมาเพื่อดูซิว่ามันจะตายหรือไม่ เช่นนี้ก็เป็นการทำความชั่ว สุดท้ายแล้ว เขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอด การหายใจ และบั้นปลายชีวิตอาจจะตายแบบทรมาน ขาดอากาศหายใจก็เป็นได้ เราจึงไม่อาจจะบอกได้ว่า อาการเจ็บป่วยของเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเคราะห์กรรม เพราะไม่แน่อาการเจ็บป่วยของเราอาจจะเป็นเพราะเคราะห์กรรมที่เราไปทำกับคนอื่น หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็เป็นได้